สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาหาเลาะดักหนูครับ วันนี้สิมาล่องของไม้ครับ กับดักแบบใหม่ ครับนี่ มาล่องมือแรกเลยครับว่าจะเป็นจังใดนะครับ น้ำฝ้าพาฝ้าพาแบบเหล็ก ครับสิลองเบิงยังบ่เคยใส่คือกันครับ สิมาลองเบิง เดี๋ยวเราไปหาไม้กันครับ มาลองครับมาเทสมาเทสเบิงซื่อๆครับ พี่น้องครับว่าสิประเทศหมายมาพออยู่นี่พอดีเลยครับ สิได้ล่องเลยครับ นี่ นี่ครับเห็นเห็นหูมันบอกครับ จักเรียนไปทางใดเนี่ยครับ นี่ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ทางมันเรียนเนี่ย สิลองเบิง ของไม้ครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับมื้อนี้ลืมเอาขาตั้งมา นี่ครับพี่น้อง ลองเบิงครับมันนี่ มันเคยใส่จักเทื่อครับมาลองเบิง สิเป็นจังใด เดี๋ยวทารุ่นนะครับ ของไม้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีย่ำเช้าๆครับ เช้านี้ก็สิมายามหนูครับเพราะว่าใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับแต่ว่าเมื่อคืนบ่ได้มายาม ตอนนี้ก็ ลมแห้งน้ำครับ เบิ่งนี่ครับ ลมมันแห้งโพดครับ เอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปยามหนูพร้อมกันเลยครับ ไปลุ้นน้ำกันว่าสิ มีตัวมีแต้มบ่ครับ นี่ครับพี่น้องหมายแรกของเขา ขวดหญ้าไว้ตั้งแต่เมื่อคืนครับ อืม พี่น้องเอ้ย กับดักฝาผ้าน่ะล่ม เป็นยังไงเนาะนี่กับดักนี่ล่องเบิ้งครับ โอ้โหเรียบร้อยสิครับอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดแล้วครับนี่ ถือตอนไหนเนาะนี่โอ้บ่แม่นถือแต่เมื่อคืนนี่ เรียบร้อย ฟ้าผ่าทำงาน เอาพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อนด้วยครับ ไปต่อ โอ้พี่น้องเสาร์นี่ลมแห้งหลายครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหมายต่อไปด้วยครับ เป็นจังไดเนาะบาดลมแห้งหลาย อุ้ย พี่น้องครับ กับดักหาย ใส่กับฟ้าผ้าไว้อยู่นี่ครับ ใส่เนาะบาทนี่ อุ้ย เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ โอ้ยพี่น้องเลย เรียบร้อยสิครับ แต้มนี่เรียบร้อยครับ ว้ายถือหาง นี่ครับถือหางครับนี่ เรียบร้อยครับ แต้มที่สองมาแล้ว เก็บก่อนครับ เห็นบ่พี่น้อง เป็นหนูคั่วครับ เอาจัดไปเดี๋ยว เดี๋ยวไปต่อครับใส่บบ่ได้ใส่หลายครับเจอฝ้าผ้าไปแล้ว ใส่แบบผ้าใส่ฝ้าผ้าไปเก่าหลังครับพี่น้องเอ้ย อือ ตั้งงางอีกแล้วครับ วันนี้ฝ้าผ้าเหตุงานโอ้ยบักลูกน้อยหอยสังแล้ว ครับเมื่อคืนบ่ได้มาเบิ่งครับไม่บ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มายามครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม เก็บก่อนเด้อครับพี่น้องเอ้ยนี่ เอา พี่น้องเอ้ย ลั่นฟ้าวครับ ตีแบบไหนเนาะตีบ่ทัน โอ้ฟ้าวเสยครับ นี่ ฮะ เดี๋ยวไปต่ออีก ยังบ่เบิด ฟ้าวเสยเลยครับมื้อนี้ มาเบิ่งน้ำกันครับว่าพี่น้องเอ้ย สิเป็นจังไดสิหมานหรือบ่หมาน ใส่ไปใส่เนาะบัด โอ้ อยู่นี่บ่หมานแล้ว นี่ใส่ สิบกับ นี่ ใส่ข้าวโพดครับเป็นกับเหล็ก บ่มีครับ เอ้า เบิ่งกันไปยาวๆครับ ใส่เป็น เป็นตาสิหมานบ่เนาะบาทนี่ นี่ครับเฮ็ดหมายไว้อยู่ เบิ่งลุ้นกันว่าสิครบบ่หรือบ่ครบ โอ้ เคลียร์ออกมาครับ อืม บ่ได้ กินซ้ำเคลียร์ทับอีกต่างหากเบิ่งพี่น้องโอ้ย นี่ โอ้ บ่หมาน อืม เบิ่งไปเรื่อยๆใส่บ่ได้บ่ได้ใส่หลายหลัง ใส่ใส่น้ำบัตรเนี่ย สิลืมกันเนาะ ลมก็แห้งอยู่ นี่ เบิ่งก่อนพี่น้อง ว้าย เห็นแบบแบบบ่ทันตายอีกต่างหาก ถือหาง พูดนะ เดี๋ยวพี่น้องก็ยัดเก็บก่อนครับ เป็นหนูน้อยครับหนูน้อยหนูขั้วน้อย เดี๋ยวเก็บก่อนเพราะว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ติดเหลือง ลมแห้งโพด โอ้ยพี่น้องเอ้ยลมแห้งหลายครับ โอ้ย โอ้ยยังอยู่คือเก่าเลย ใส่หมองพิษนี่ โอ้บ่ออกเลยครับลมแห้งโพด บดทางมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย ทางเปลี่ยนครับ แต่ว่าบ่ถือ บ่กินครับ เขาดักไว้ข้างล่าง อืม บนลงมาข้างล่างซ้ำ นี่ ยังอยู่คือเก่า ปวดอ่ะ อืมเอาเดี๋ยวไปเบิ้ง โอ้ยอยู่ใส่เนาะบัน ลมแห้งหลาย พี่น้องครับนี่เด้อผลงานมื้อนี้ ฟ้าผ่าล้วนๆครับ นะ สี่แต้มครับ นี่ สี่แต้มเป็นฟ้าผ่าตึงตึงหน่อยตึงใหญ่ครับนี่ ครับ โอเคอยู่ครับ เพราะว่าช่วงนี้หนูหายากอีหลีครับ ก็จังใดก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามหมวดชายในเด้อครับ นะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมวดชายได้เฮ็ดคลิป ต่อไปครับ สำหรับเช้านี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ก่อนเพราะลมแห้งโพดครับ ตอนนี้ก็สวัสดีครับ